เออว่าไปชวนตุ้มไปกินข้าวกันก็แล้วกัน
มันอยู่ห้องไหนเนี่ย
หนึ่งศูนย์สี่ ล็อกเลยอันนี้ล็อกละ อ้าวตุ้มมึงทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ ไม่ทำอะไร
อ้าวเมื่อกี้กูเห็นมึงโหลดหนังอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหนดูดิ อันนี้ก็โหลดบิด อันนี้ก็เว็บดูหนัง ตกลงมึงทำอะไรเนี่ย
มึงโหลดหนังอยู่ละสิ รู้ไหม มันผิดกฎหมายตามพรบนี้
อ๋อเหรอ ก็ไม่รู้สินะ
เออ มึงอ่ะจำไว้คราวหน้าคราวหลังก็จะทำอีกแล้วกัน มันไม่ดีเดี๋ยวตำรวจก็จับมึงหรอก
โอเคคราวหลังเลยจะไม่ทำละขอโทษละกัน
เออช่างมันไปไปกินข้าวกันดีกว่า
ปะ